พอจะ take off แล้วครับผม โอ้ เร่ง speed ได้ด้วย โอ้โห สวัสดีครับ วันนี้จะมา
กันวะ
ดูเรือยอชต์
เอา จะได้ทำ
กับเฮลิคอปเตอร์นะครับ อันนี้ของครูตุนะฮะ
โอ้นี่จะถ่ายรูปทางน้ำใช่ไหมครับเนี่ย
ดูซิว่า เฮลิคอปเตอร์จะจอดบนเรือยอชต์ได้ไหม
ไอ้จ้า
<laughs>
เละงานนี้มีเละ
ดูครับเนี่ยเป็นอย่างนี้นะ
เฮลิคอปเตอร์ แมงปอครับผม ไปแล้ว โอ้ สเกลสวยมาก
วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับ บรรยากาศ
มีน้ำดีดด้วยครับ
โบแรงนะครับโบแรงนะครับ
พร้อมครับขึ้นเลยครับ อย่าเล่นเร็วนะ พอ
โอ้ เร่ง speed ได้ด้วย โอ้โห จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ
เรียบร้อยครับขับเบาๆขับตามไปอ่ะ
เปลี่ยนใจไวจังวะ
แรงเอาเรื่องนะครับ
คือเขาครูเขาขับรอ พอขึ้นเลยครับ
พอจะขึ้นแล้วครับ
ดูครับพอเขาจะดูตั้งใจนะดูไม่แค่
พอจะ take off แล้วครับผม
ดูรอยลำอยู่ตรงหน้าฮอเลยครับ พอหันหน้าไปโน้นครับ พร้อมไล่ล่าครูเบาๆครับเนียนครูโอเคแล้ว ระดับนี้โอเคพอ โอเคไหม
โอเคครับ
เอาไป
อ้าวซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับครู
ซ้ายเลยครับซ้ายเลยซ้ายเลย วนกลับมาให้ได้รอบหนึ่งที่ตากล้องเนี่ยผ่านตากล้องไปหน่อยแล้วก็เอากลับ เดี๋ยวจะใส่เพลงให้
เลยพวดเลย
ไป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 ไล่ล่าไล่ล่าไป
ตัว
ครับ
นี่เอาปืน
ต่ำลงนะครับ
เฮ้ยน้ำ
เอาเลยใช่ไหม
พ่นน้ำใส่ได้เลย
สวยครับเนี่ยสวยมาก สวยมากเลยเอากลับครับ
เรือหาปลานะกู
ลมแรงครับ
ลมแรงลมแรง
ขอเข้าฝั่งครับ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ลมแรงลมแรง ลมแรงลมจอดหนึ่งคันลมจอดด่วนลม
โอ้โห
โอ้เหมือนเมื่อกี้ไม่พ่นใส่
มา
โอ้โห แรงมาก โอ้ ถ้ามีปีกนี่บินไปแล้วครับ โอ้ใกล้ครับใกล้
เล็ก slow motion หน่อยขอ slow motion ตาม slow motion
จะลุ้นจังพ่นน้ำใส เขาลุ้นให้พ่นน้ำใส่ห่อ
เนี่ยต้องวิ่งขนาดนี้
เอาเฮ้ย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 
โอ้โฮ อ้าวจอดแล้วเหรอครับ
เดี๋ยวปิดไปปิด
วาง
ถอยหลัง
บาย
<laughs> อ๋ออ๋อจอดพักผ่อน
เก็บยังไงไอ้ทีเนี้ย
เป็นไงบ้างครับ
ได้ครับ ได้เดี๋ยวครับ
ออกได้ไหมครับ <laughs> โอ้ต้องลงน้ำเหรอเนี่ย
อ๋อ ถอยหลังไม่ได้นะเหมือนของพี่เล็กอ่ะ
พี่เล็ก
อา
ถอยหลังได้นะ
ไม่บินอย่างเดียวนะ บินอย่างเดียว
หลุดแล้ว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 
ใช่ กูว่ามันกรอบมากต้อง
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
เดี๋ยวพี่สั่งมาน้องน้องโพสเลยเนาะ
อ๋อติดป่าครับ
ต้มขาวต้มแดง
แล้วพอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
รอบเดียว <chuckles>
เดี๋ยว
เออได้รอบเดียวนะครับเฮลิคอปเตอร์แมงปอครับผม ลมแรงนะอันตรายไม่อยากดำน้ำใช่ไหมครับ <chuckles> โอเคครับคลิปนี้
เอาอะไรเกี่ยว
ไปแล้วบ๊ายบาย